เอ้ยเออใจเย็นครับโอ้โหใจเย็นครับโอ้โหหูจะแตกโอ้โห
ไม่
เลยโอ้โหเอ้ยแยกแยกดีกว่าแยกดีกว่าจริงแยกดีกว่าโอ้โห
หนูเก็บของ
แยกเลยแยกเลยแยกไกลเลยแยกไกลเลย
แยกกันไกลเลยแยกกันไกลเลย
หนูจะร้องไห้แล้วนะ คุณตำรวจเอาของหนูไปหมดเลยแล้วหนูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ไม่หยุดลองยัดบินนะพี่ท็อปยัดบินหมื่นหนึ่งพี่ยัดบินหมื่นหนึ่ง
ไม่เอาหนูหยุดแล้วได้
โอเค
คุณตำรวจต้องโอโอหนูก่อน
โอ้โอค่ะ
เออนะคะ
นิ่งเลย
ไม่ลองนะ ไม่ลองนะคะ
ไม่ลองแล้วค่ะ ชั่วโมงครึ่งหนูไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี้ย แต่หนูติดได้นะชั่วโมงครึ่งถ้าคุณตำรวจเข้าไปอยู่กับหนูด้วยอ่ะ
งั้นไม่เป็นไรดีกว่าครับอยู่ข้างนอกก็ได้นะแหม
อยู่ในใจก็พอแล้ว
เฮ้ย เอาตอนนี้ได้เข้าไปในใจหรือยังอะ
บอกดีไหมนะ
เมื่อนี้ตำรวจขี้หลีขอโทษ
บิน
หนูมาไม่ถึงห้านาทีเลย
แยกเลยแยกเลย
ห้ามหนีนะจะเจลละ
หนูไม่หนีหนูหนีไม่รอดหรอกหนูรู้มันตั้งสามคันหนูจะหนีไปไหน
ถ้าหนีจะไม่รักแล้ว
แต่ถ้าคุณตำรวจจะรักหนูต้องไปขอพ่อหนูก่อนนะ
พ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
พ่อเราเป็นใครอะ
ชื่อบ๊อบ
บ๊อบไหนอะ
บ๊อบไหนครับ
ป้าป้าบ๊อบนามสกุลจานอังคารอ่ะ
ชัดชัดมาก
ชัดมาก
ออกตำรวจดีกว่าพี่ท็อปกลับเข้าแก๊งดีกว่าก่อนที่จะโดนตี
แล้ว ถ้า